อ่าสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะ ช่อง YouTube แอดทอน นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะ ผมจะพาสมาชิกนะครับ มาคำนวณสูตรหลักหน่วยบนตัวเดียวนะฮะ สูตรเดินดีต่อจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้งวดที่แล้วได้เลขเจ็ดฮะลงให้เป็นงวดแรก นะครับ ก็ ออกแปด หก เจ็ดนะเจ็ดก็มาที่หลักหน่วยบนเดี๋ยวมาทำต่อให้เป็นสูตรเก่านะครับ แล้วก็มาต่อกันกับสูตรที่สองในคลิปนี้เป็นสูตร A นะ บนตัวเดียวฮะ นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรเด่นบนตัวเดียวนะ เป็นสูตรสิบหน่วย นะครับ เป็นสูตรสิบหน่วยบน นะครับ ลงจริงให้เป็นงวดที่สองงวดแรกผมลงจริงให้งวดประจำวันที่หนึ่งทับแปดทับหกเจ็ดเนี่ย มีวันที่กำกับก็คือลงจริงนะครับ งวดแรกสูตรลงจริงได้เลขสี่ห้าพันออกสูตรสี่ศูนย์สี่หนึ่ง งวดที่สองลงจริงก็คืองวดที่ผ่านมาสูตรได้เลขเจ็ดห้าพันออก แปดหกเจ็ด เจ็ดก็มาที่หลักหน่วยบนสูตรนี้จะเป็นสูตรสิบหน่วยบนนะฮะเดินดีเลยทีเดียวสำหรับสูตรนี้นะครับ อ่า สูตรที่สองในคลิปนี้เป็นสูตรเก่าสอง สองสูตรแล้วเอามาดูสูตรที่สามฮะเป็นสูตรเก่าเหมือนกันสูตรนี้เดินดีๆเลยฮะ งวดที่ผ่านมาผมก็จับสูตรนี้นะครับ ผิดนะครับสูตรนี้โอ้ถ้าสูตรนี้ไม่ผิดนะครับมันจะไปจับใส่กับผมไปจับใส่กับเจ็ดกับแปดฮะ เก้าเจ็ด เก้าแปด ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดไปเน้นที่เก้าเจ็ดนะครับมันออกหกเจ็ดนะครับสูตรนี้มันก็เลยหลุดฮะเดินมายาวๆนะหลุดก็ว่ากันไปฮะแต่ผมก็จะยังใช้จริงเวลาสรุปผมก็จะเอาสูตรนี้ไปใช้จริงนะครับ สูตรเด่นบนแบงก์กันเทพ อ่าเดินดีเลยทีเดียวเอามาต่อกันกับสูตรสุดท้ายฮะ สูตรนี้เดินยาวๆเหมือนกันฮะลงจริงให้งวดที่สองงวดแรกก็นี่ฮะ ลงจริงให้ งวดที่ออกสี่อ่าศูนย์สี่หนึ่งอ่ะอันนี้มันศูนย์สี่สองได้ยังไง มันต้องศูนย์สี่หนึ่งเขียนผิด ศูนย์สี่หนึ่ง งวดที่ผ่านมาได้เจ็ดกับแปดฮะ สูตรนี้ผมเคยบอกแล้วนะครับลงจริงให้งวดแรกนี้เลขศูนย์มันหลุดไปหลักร้อยผมก็เลยมาปรับเป็นอ่าจากจากสิบบนเนี่ยปรับเป็น วิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวงวดที่ผ่านมาหามาทั้งสองตัวเลยเจ็ดกับแปดนะครับ ก็ สูตรเก่า สี่สูตรเลยครับคลิปนี้เป็นสูตรเก่าล้วนๆเลยบนเน้นๆ นะครับ สี่สูตรเก่าเลยฮะอัดให้แน่นไปเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ใครที่ นะฮะตามสูตรเก่าอยู่บนล้วนๆเลยก็เข้ามารับชมกันได้นะครับก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะฮะ ยังไงผมก็ขอ อ่า คำเตือนด้วยกันแล้วกันฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตรงท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยอ่ะเดี๋ยวมาตามต่อกันกับสูตรเด่นบนแม่นกันเทพนะเดินมาสูตรนี้เดินมาตั้งแต่ของงวดปีที่แล้วเลยนะครับ งวดที่ผ่านมาได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับมันออก แปดหกเจ็ดอ่ะหลุดนะครับ หลุดก็ช่างฮะ ผมก็ยังใช้สูตรนี้เหมือนเดิมนะครับอ่ะเดินยาวๆหลุดไม่เป็นไรฮะให้อภัยกันได้นะ <laughs> เอางวดที่ถึงนี้ได้เลขตัวไหนนะครับไปดูวิธีทำกันนะ เนี่ยวิธีทำง่ายๆเลยนะฮะ นำเลขสามอ่านำหลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งฮะหลักสิบ สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งก็คือเลขสามนะฮะสามหกเก้าคงที่ครับงวดนี้ได้สองสามสี่นะครับ สองสามสี่มาตัวหนึ่งแน่นอน ฮะ ส่วนจะมาตัวไหนนั้นหลุดแล้วไม่หลุดซ้ำฮะสูตรนี้ผมก็จะใช้จริงสูตรนี้เหมือนเดิมนะครับ ผมเน้นไปที่สองกับสามฮะเพราะว่าสองกับสามนี่มันไปชนกับกันกับสูตรวิ่งบนผม แต่คลิปนี้ดูดีๆสี่มันจะชนกันทั้งหมดสี่สูตรเลย <laughs> อ้าวสองสามสี่นะสมาชิกนะ หลุดก็หลุดไปฮะผมยังใช้สูตรนี้สองสามสี่ ผมคิดว่าหลุดแล้วก็น่าจะมาต่อ นะครับ มันเคยหลุดมาแล้วครั้งหนึ่งนะนานๆหลุดครั้งหนึ่งแล้วมันก็มาเดินต่อนะงวดประจำที่หนึ่ง ทับเก้าทับหกเจ็ดอ่ารอลุ้นกันฮะ สองสามสี่นะครับเอามาต่อกันกับสูตรที่สองฮะอันนี้เด่นบนตัวเดียวนะครับงวดที่ผ่านมาได้เลขเจ็ดฮะลูกจริงให้สองงวด งวดที่ผ่านมาได้เลขเจ็ดผลออก ผลออกผลออกผลออก แปดหกเจ็ดนะแปดหกเจ็ดอ่ะ ก็มาตามสูตรเลยนะครับ เลขเจ็ดตัวเดียววันนี้มาที่หลักหน่วยบนครับมาที่หลักหน่วยบน ถูกครับ ทั้งสี่สูตรในคลิปนี้เป็นสูตรเก่าเดินดีต่อเนื่องนะครับอาสูตรนี้ ผมว่าจะเขียนในกระดาษแผ่นเก่าไม่เขียนดีกว่าฮะเดี๋ยวเดี๋ยวนิดหนึ่งเดี๋ยวมาเขียนลงตรงนี้ก็แล้วกัน <laughs> นะครับมันจะได้เป็นกระดาษแผ่นเดียวกันถ้าเข้าอีกเดี๋ยวผมจะ งวดหน้าจะนำไปเขียนในกระดาษแผ่นใหม่ให้วิ่งบนนะครับมาได้ทุกหลักเอ้ยมาได้สิบหน่วยบนนะครับอ่ะ สูตรฮะนี่ฮะวิธีทำลงให้จริงให้สองงวดก็เข้าตามนี้เลย วันนี้วิธีทำนำสิบบนบวกกันสองครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกสองครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่ บวกกันดูหกหกลงท้ายเลขสองสองสามลงท้ายเลขห้า ห้าเก้าลงท้ายเลขสี่สี่เก้าลงท้ายเลขสามสามบวกหนึ่งคงที่อ่าลงท้ายเลขสี่อ่า มันไปชน กับสูตรแม่นกันเทพฮะตัวเดียวเลขสี่นะครับอ่าพิจารณาเอากันแล้วกันนะครับสมาชิกนะ สี่ฮะจะมาไหมสี่ อ่าเขียนลงตรงนี้ก็แล้วกันนะครับสี่ ครับ ได้สี่ฮะงวดประจำวันที่ หนึ่งทับเก้าทับหกเจ็ด อ่าเดี๋ยวผมเทียบชนให้สูตรแม่นกันอ่าสูตรแม่นกันเทพนี้หลุดแล้ว งวดนี้ไม่น่าหลุดอ่ามันชนกันที่เลขสี่ นะครับอันนี้สี่กับสูตรวิ่งบนตัวเดียวและเลขสี่เลขสี่จะมาหรือเปล่าพิจารณาเอาเอาไปต่อกันกับสูตรที่สามครับ สูตรที่สามหน่วยบนตัวเดียวนะครับงวดที่ผ่านมาได้เลขเจ็ดฮะสูตรนี้ลงจริงให้งวดที่ผ่านมาเป็นงวดแรกผลออก ครับ แปด หกเจ็ดนะผลออกแปดหกเจ็ดอ่ะก็มาเต็มๆเลยฮะ หน่วยบนตัวเดียวแบบเสียวๆ ได้เลขเจ็ดฮะ อ่ะลงจริงให้งวดแรกก็มาเลยฮะสำหรับสูตรนี้ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนหน่วยบนตัวเดียว นะครับว่าไปตามสูตรนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรหลักหน่วยบน นะครับ หลายสูตรมันชนกันที่เลขเจ็ดนะครับมันก็ นะครับก็เน้นไปที่เลขเจ็ดนะครับ งวดนี้สูตรนี้ได้เลขตัวไหนหน่วยบนนะครับวิธีทำ นำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกหลักพันหนึ่งครั้ง บวกสิบบนสองครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกสี่หกที่บวกกันดูฮะศูนย์ห้าลงท้ายเลขห้าห้าหกลงท้ายเลขหนึ่งหนึ่งหกลงท้ายเลขเจ็ดเจ็ดสองลงท้ายเลขเก้าเก้าสองลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่อ่ะลงท้ายเลขห้าฮะสมาชิก อ่ะหน่วยบนสูตรนี้ได้เลขห้าอ่ะพิจารณาเอาก็แล้วกันใครชอบเลขห้าครับใครไม่ชอบมองผ่าน แต่ตัวผมไม่ชอบนะ <laughs> มันไม่ชนกันกับอีกสองสูตรที่เป็นหลักหน่วยบนนะหลักหน่วยบนอีกสองสูตรมันชนกันที่เลขเจ็ดกับเลขแปดและเลขตัวเดิม นะครับผมเน้นไปที่เลขแปดฮะหน่วยบนงวดนี้งวดที่ผ่านมาผมเน้นไปที่เลขเจ็ดนะครับก็มาที่เลขเจ็ด วันนี้ผมเน้นไปที่เลขคู่ฮะก็คือเลขแปดนั่นเองนะหน่วยบน ลงจริงให้งวดสองฮะงวดประจำที่หนึ่ง ทับเก้าทับหกเจ็ดนะรอลุ้นกัน อันนี้หน่วยบนตัวเดียวนะครับห้า ไปต่อกันกับสูตรสุดท้ายฮะสูตรนี้จะเป็นสูตรสิบบนปรับเป็นวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวฮะ <coughs> งวดที่ผ่านมาสูตรได้เจ็ดกับแปดอ่างวดที่ผ่านมาสูตรได้เจ็ดกับแปด ผลออกนะครับ แปดหกเจ็ดมาทั้งสองตัวเลยนะครับงวดที่ผ่านมานี่ เจ็ดกับแปดอันนี้เป็นสูตรเก่านะฮะลงจริงให้งวดที่สองไอ้งวดที่สองงวดที่จะถึงนี้เป็นงวดที่สามนะครับ พิจารณาเอาก็แล้วกันนะถ้าชอบ มาที่ แปดหลักร้อย เจ็ดหลักหน่วย ถูกเป็นงวดที่สองฮะ ลงจริงสองงวดมาทั้งสองงวดเลย เอางวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนฮะ วิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวนี่ฮะวิธีทำลงจริงให้สองงวดมาทั้งสองงวด งวดนี้นะ วิธีทำนำหลักแสนหนึ่งครั้ง บวกร้อยบนหนึ่งครั้ง บวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกสิบสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกสองครั้ง สูตรนี้บวกกันได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะครับอาบวกกันดูศูนย์ แปดได้แปด แปด สองถ้าเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองก็ได้สอง สองบวกสองก็ได้สี่อ่า สูตรนี้ได้เลขสี่ฮะตำแหน่งแรกสี่บวกเพิ่มไปหนึ่งได้เลขห้าอ่าได้สี่กับห้าฮะ สมาชิกทีนี้เอาละ สูตร สี่กับห้า สูตรนี้สี่กับห้า นะครับเดี๋ยวผมจะเทียบชนให้ทั้งสี่สูตรเลยสูตรเก่าทั้งสี่สูตร สูตรนี้ได้สี่กับห้ามาแน่นอนหนึ่งตัว ที่ร้อยสิบหน่วยบนนะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่งทับเก้าทับหกเจ็ดอ่ะสูตรนี้แม่นๆเลยฮะ งวดนี้จะเป็นงวดที่สามหรือเปล่าได้สี่กับห้าทีนี้ ห้าไปชนกับหลักหน่วยบน งวดที่ผ่านมาได้เลขเจ็ดอ่าสูตรเก่าเหมือนกันอ่ะ เลขห้าชนกับหลักหน่วยบนอ่ะไปชนกับสูตรวิ่งบนตัวเดียวอีกเลขสี่นะครับ อันนี้วิ่งบนตัวเดียวมาได้ทุกหลักนะครับทีนี้เด่นแม่นกันเทพนี้ชนกันที่เลขสี่ฉะนั้นชนกันที่เลขสี่นี้สามสูตรเลขห้า สองสูตรฉะนั้นเน้นไปที่สี่กับห้านะครับ สี่กับห้า อ่าเน้นสูตรนี้เลยก็แล้วกันนะครับนี่วิ่งบนสี่กับห้ามาแน่นอนหนึ่งตัวอ่าเดี๋ยวใกล้ๆหัวออกเดี๋ยวมาสรุปให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ